แมว แมว แมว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  มาเร็ว แมว โอ้โห <laughs> นานๆได้ออกมาจากกรง ซนเลย ชอบปีนสูงเราลูกลิงลูกแมวเอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเตรียมจะกระโดดขึ้นบนไม่ขึ้นนั่นไง แมว โอ้ยแม่เพิ่งรู้เนี่ยว่าแมวเป็นลูกลิงอะ แมวลงมา เร็ว แล้วจะลงยังไง ฮะ แล้วจะลงยังไงเนี่ยขึ้นไปบนเลยน่ะ จะลงยังไง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นลูกลิงเนี่ย ลงมา อู้อู้อู้ เอาแมวลงมา ปล่อยนอกบ้านไม่ได้เลยต้องปล่อยในบ้านปิดบ้านแล้วก็เลยปล่อยในบ้าน
ไปให้เล่นแป๊บนึง เอาลงมา ไหน มองหาแต่ที่กระโดดสูงๆอ่ะเราอ่ะ ทำไมชอบกระโดดแต่สูงๆฮะแมว เดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นไม่ได้เลยพระอยู่ข้างบนมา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 ลง อุ้ยชอบแต่กระโดดแต่สูงๆอ่ะเป็นลูกลิงมือฝีมือ ฝีมือ แตกหมดแล้วอุ้ยเหมียวนี่ ยังไง แม่ไม่ได้ให้มาลื้อของนะ ลูกลิงซนๆนี่เอง ไปเข้าเข้าเข้ากรงกลับกรง เดี๋ยววันหลังมาใหม่ ไป เอาแมวไปเก็บ ก็ปล่อยหมาเข้ามา หมดแรงใช่ไหมมะแมว มะแมวหมดแรงเหรอคะ เหรอคะ แมวเหนื่อย
เป็นไงล่ะครับ
อืมพี่แบ๊ก <laughs> พี่แบ๊กมองหน้าคว่ำเลย พี่แบ๊กเขาใช้สายตาเป็นอาวุธใช่ไหม พี่แบ๊ก มืดมืดพี่แบ๊กอะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะกินปลาอย่างเดียวเลยจะกินแต่ปลาย่าง ครับเดี๋ยวแม่ปลาย่างให้กินครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้กิน จะออกอย่างเดียวเลยเราก็เพิ่งเข้ามาจะออกไปไหน ฮะเหลือง พี่แบ็คจะเล่นกับน้อง พี่แบ็คจะเล่นกับน้อง
กดขาเข้าไป
เหลืองจะเล่นกับน้องเอ้ยแบ็คจะเล่นกับน้อง เล่นหรือทะเลาะเนี่ย กิ้งกิ้ง
อุ้ย อย่าไม่กัดแน่ ไปบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์